รรภ์นะคะ โอ้ การฟังเสียงของทารกในครรภ์ที่เราจะใช้ steth ฟังเนี่ย เราจะฟังได้ landmark การฟังก็คือ umbilical จากสะดือไปถึง anterior iliac spine สองข้าง ก็มันก็จะเป็นรูปเฉียงอย่างนี้ คือเด็กเนี่ยเราไม่สามารถฟังได้ตรงๆอย่างนี้ แต่เราจะฟังด้านหลังเขา เพราะฉะนั้นครูคลำได้ข้างนี้เป็น หลัง ก็ควรจะฟังได้อยู่ประมาณตำแหน่งนี้ หรือตำแหน่งนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ แต่ถ้าเกิดเด็กเป็นท่าก้นเนี่ย ตรงหัวจะอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นจะฟังได้เหนือ เหนือสะดือนะคะ อ่ะเราลองมาเฉลยกันซิว่าใช่ไหม แต่จริงๆไม่อยากให้เปิดหรอก แต่อยากให้ดูภาพ เห็นไหมคะ ตรงไหมคะ ก็คือตรงนี้เป็นด้านหลัง ฟังได้ตรงนี้ นี่เป็นหัว ก็ประมาณนี้นะคะ นักศึกษาก็ ไปฝึกหัด ทำกัน เวลารายงานครูก็ต้องรายงานว่า ท่าที่หนึ่ง fundal grip ใช้หาระดับความสูงของยอดมดลูก ท่าที่สอง umbilical grip ใช้หา position นะคะคลำได้ลักษณะอะไรเป็นตะปุ่มตะป่ำหรือว่าเป็นแผ่นเรียบบอกมานะคะ ท่าที่สาม Pawlik grip คลำได้เป็นกลมแข็งหรือว่าเป็นป้านอะไรก็บอกมา ท่าที่สี่ bilateral inguinal grip สามารถสอบมือได้ไหม สอบได้ก็คือ head อะไรคะ
Head engage
ถ้าสอบได้ชิดจะแปลว่า
เอ้ย
head ลอยอยู่ head float
Head forward
ก็นี่ไง ถ้ามันลอยอยู่ แต่ถ้าหัวมันเข้าไปข้างในแล้วมันติดแล้วแล้วมือเราชิดกันไม่ได้ ก็คือ head engage
Head engage.
ก็ขอให้นักศึกษาไปฝึกซ้อมนะคะ โชคดีค่ะ โอเคค่ะ จบ